จีโน่ คุณเป็นอะไร ตั้งแต่ขึ้นรถมา คุณก็ไม่ยอมคุยกับผมเลย ผมว่าเราควรพอแค่นี้ว่ะ ก็ผมรักจีโน่ไปแล้ว จะให้ผมอยู่ได้ไงล่ะ ฮะ ใช่ครับ ผมรักโน่ช่วยคบกับผมได้ไหมว่าเราสองคนต่างกันมากนะ ไม่ว่าจะเป็นความเหมาะสมของฐานะ เราสองคนต่างกันราวฟ้ากับเหว ก็ผมมีความสุขเวลาที่ผมอยู่กับคุณนี่นะ ไม่เห็นจำเป็นต้องแคร์เลย ไม่ว่าใครจะมองคุณแบบไหน ก็เรื่องของเขา แค่รู้ว่าผมเนี่ยรักคุณ แล้วคุณก็รักผม แค่นี้มันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่มีแต่ ผมรักคุณนะ คุณช่วยเปิดใจแล้วก็คบกับผมได้ไหมครับ นะครับ เราเป็นแฟนกันนะ อืม ก็ได้ครับ